สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะวันนี้เรามาอยู่กับการสอนเล่น ForceShielder EP ที่ 2 นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันที่ skill ก่อนนะครับ รอบก่อนเนี่ยพูดไปแค่ Attack Skill เนาะรอบนี้เราจะมาดูอัปเกรด skill ครับ อัปเกรด skill ของ ForceShielder เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีนะ ก็คือ mana ไอไม่ใช่ mana เรียกว่า Vitality Mastery นะครับ หรือก็คือเลือดนั่นเองนะครับ Offensive Sense นะครับ Impact Control นะครับ Eye of Mind แล้วก็ Damage Absorb ส่วนช่องสุดท้ายที่จะมาตอน skill ขั้น Trans เนี่ย ให้เรามาเรียนอันนี้นะครับ ให้เรามาเรียนนี้ ให้เรามาเรียน skill ขั้น Novice ครับผม ที่แอดให้เรียนช่องสุดท้ายเนี่ย มันเป็นเพราะว่า Mana Mastery เนี่ย มันยังไม่ได้ใช้ช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่ามันจะไปใช้ช่วงปลายเกมนะครับผม เพราะนั้นเนี่ย อันเนี้ยไว้เรียนช่องสุดท้ายได้เลยนะครับ Mana Mastery นะครับผม อันนี้เรียนช่องสุดท้ายนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ sub skill นะครับ sub skill เนี่ย สิ่งที่ได้ใช้เลยนะครับ สิ่งที่ได้ใช้ในช่วงแรกเลยจะมีขั้น G Mask นะครับ ขั้น G Mask เนาะ Mortal Brain นะครับ skill นี้เนี่ยเป็น skill เพิ่ม damage ของ shield ซึ่งอย่าเปิดมันเดี่ยวๆนะครับ ในช่วงแรกเนี่ย ถ้าเปิดมันเดี่ยวๆเนี่ยคุณมีโอกาสตายได้นะครับ คุณจะต้องรอนะครับ ให้ตัวเองเนี่ยเป็น skill เนี่ยเป็นขั้น Com ก่อน เพื่อที่เราจะมีShadow Shield นะครับผม แล้วก็ Reflect Shield นะ ซื้อมา ซื้อมานะครับ เรียนไป Reflect Shield นะครับ ความสามารถของมันก็คือเมื่อเราเปิดเนี่ย มันจะสะท้อน damage ครับผม มันจะสะท้อน damage ที่เราได้รับเนี่ยออกไปนะ แต่ว่าตอนเราเปิดเนี่ย ตัวเราเนี่ยจะได้ค่าปฏิเสธเจาะเกราะนะครับ ตอนอัพเต็มเนี่ย1,000นะ reduce ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันถึกมากนั่นเอง มันอยู่ได้ 8 วินะครับ แต่ว่าถ้าอัพเต็มเนี่ยอยู่ได้ 12 วินาทีนะครับ เป็น 12 วินาทีที่ถึกมากนะ 12 วินาทีที่ถึกมากคือคุณเปิดหน้าแดงนะครับ คุณเปิด Reflect Shield เนี่ยตีไม่เข้าเลยนะมอนในช่วงแรก แล้วถ้า Reflect Shield หมดครับพี่หน้าแดงเนี่ยมันอยู่ 36 วิใช่ไหมถ้าเกิดเรา Battle Style มากขึ้นเนี่ย หรือเราเลื่อนขั้นไปมากขึ้นเนี่ย พวกระยะเวลาของ skill buff เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งมันตันที่ 56 วินาทีนะครับ หน้าแดงนะมันตันที่ 56 วินาที ถ้าเกิดว่า Reflect Shield หมดไปแล้วนะครับ หน้าแดงยังเหลืออยู่ ตอนนี้เราต้องใช้ Shadow Shield ครับผม Shadow Shield เนี่ย เป็น skill ที่สร้างเลือดเทียมนะครับขึ้นมาทับเต็มเนี่ยอยู่ที่ 15,000 นะครับ แล้วก็มีค่าปฏิเสธเจาะเกราะเนี่ยให้ 50 หน่วยนะเพราะนั้นเนี่ยกว่าจะตีโล่เราแตก นะครับ กว่าจะตีโล่เราแตกเนี่ย รับรองเลยว่าอาจจะล่าหน้าแดงหมดไปเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ skill ที่ต้องใช้ ส่วน skill ที่จะต้องใช้ในอนาคตคือ provocation นะครับผม provocation เนี่ยเป็น skill ยั่วยุมอนนะครับ ดึงความสนใจมอนให้มันตีเรานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นท่าเป้าเดี่ยวนะครับ อันนี้เป็น Field of Provocation นะครับ มีคำว่า Field ก็คือเป็น skill ดึงหมู่นั่นเองนะครับ ดึงความสนใจหมู่ แต่ว่า cooldown นะ ดู cooldown นะครับ 90 วินะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ย cooldown เนี่ย 30 วินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกใช้นะ เพราะว่าเวลาที่คุณใช้ provocation สมมุติว่าคุณใช้ provocation นะครับ Field เนี่ยติด cooldown ด้วยนะ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราดึงมอนให้เพื่อนเนี่ยเลือกใช้ให้ดีนะครับ เราจะใช้ Field หรือใช้ provocation นะครับผม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาดึงบอสเราใช้แค่ provoke อยู่แล้วนะครับผม เราจะไม่ค่อยใช้ Field หรอก ใช้ Field กันในบางจังหวะแล้วก็บางโอกาสจริงๆนะครับ แต่ต้องมีนะ ต้องมีนะครับผมสำหรับคนเล่น shield ต่อไป resist irritation เนี่ย มันเป็น skill ที่แบบไว้กันสถานะนะครับ กันพวกสถานะล้มกระเด็นแล้วก็ stun นะครับ ถามว่าได้ใช้ไหมได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ได้ใช้อยู่แล้ว เป็น skill ที่ได้ใช้อยู่แล้ว แต่ไม่ได้ใช้ตอนนี้นะครับ แต่ใช้ในอนาคต ซึ่งยังไงแต้มเราเหลืออยู่แล้ว แต้ม skill เนี่ย เพราะนั้น ซื้อมาเรียนได้เลยนะครับผม heal ครับผม ตรงชื่อ heal ก็คือ heal นะครับ เพิ่มเลือด 2,300 Guard Break ครับผม Guard Break เนี่ยลบ defense rate ของศัตรูเนี่ยฮะลง 500 defense rate เป็นค่าหลบครับผม ถ้ามันทำงานเนี่ย เราจะตีติดบล็อกนะ ติดบล็อกเนี่ยก็คือไม่ขึ้น damage นะ แต่ว่าสถานะที่เราตีเข้าไปอ่ะยังมีอยู่นะครับ เหมือนกับว่า add skill ไปเนี่ย add skill Shield Charge ไปนะครับ Shield Charge ไปนะครับ Shield Charge มันบอกว่ามันมี suppression 70%ครับผม ถ้าเกิดติดขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ อีกฝั่งอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ภายใน 5 วินาทีทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า Shield Charge ไปบล็อกนะครับบล็อกนะครับไม่ขึ้น damage ก็จริงนะ Shield Charge ไม่ขึ้น damage ก็จริงแต่ติด suppression ประมาณนั้นนะครับผม แต่ถ้าหากว่า Shield Charge ไปแล้วมิดก็คือหมดทุกอย่างเลย damage ก็ไม่ขึ้นสถานะก็ไม่โดนประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ ในอนาคตเนี่ยเราจะเอาอะไรบ้างนะครับ เราก็มันจะเหลือแค่ skill ขั้นทานถูกไหม skill ขั้นทานเนี่ย Arc of Defense ครับผม Arc of Defense เนี่ยเป็น buff ถึกใหญ่นะ เป็น buff ถึกใหญ่ อันนี้จะลาก buff ถึกอันเนี้ยพร้อมกับหน้าแดงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ได้ 36 วิตอนนับเต็มนะครับผม มันอยู่ได้ 36 วิ cooldown 180นะแล้วมันถึกมากนะครับ เพราะว่าพลังป้องกันเนี่ย 2,500 เลยนะครับ ที่มันเพิ่มมาให้ นะครับ มันถึกแบบ ถึกไปเลยอ่ะนะครับ ถึกมากๆไปเลยเพราะนั้นเขาแนะนำนะแนะนำเปิดคู่กับหน้าแดงนะครับถ้าตัวเรายังไม่ได้หนามากนะครับ ตัวเราจะไม่ได้หนามากถึงขนาดที่แบบว่าเปิดหน้าแดงเพียวๆได้อะไรอย่างเงี้ยเปิด Out of Defense คู่กับหน้าแดงคือคุณจะเร่ง damage ได้ไวมากครับผมแล้วหลังจากที่ Out of Defense หมดครับแน่นอนครับ Reflect Shield ต่อนะครับคือจริงๆอ่ะเราวนแค่ Out of Defense กับ Reflect Shield เนี่ย Shadow Shield กับ Heal เนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะ แทบไม่ได้ใช้เลยนะ ต้องอันตรายจริงๆอ่ะถึงจะลั่น Shadow Shield หรือ Heal นะครับนี่คือ Shield นะมันอึดมากนะครับผม ส่วนอัปเกรด skill อันสุดท้ายเนี่ยมีค่าปฏิเสธเจาะเกราะครับอันนี้ก็ เรียนมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกคล้ายๆกับ skill passive เนาะเพราะมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ส่วนอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวเอจะมาไกด์ดันซิลซึ่ง ดันซิลเนี่ยมันเป็นดัน quest เนาะ ดันซิลเนี่ยมันเป็นดัน quest เพราะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีแบบ มันจะไม่เดินให้อัตโนมัตินะครับเผื่อใครเล่นใหม่นะ มันจะไม่เดินให้แบบอัตโนมัติจะได้ไม่งงนะครับ ชิลเนี่ยถ้าใส่ของมาตามที่ EP 1 ที่แอดบอกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นของ Shadow นะครับผมใส่แค่ขั้น G6 เนี่ยมอนในดันซิลก็ตีไม่เข้าแล้วนะ แต่ว่านี้แอดต้องการความเร็วนะครับก็เลยเอาของตัวเก่ามาใส่เลย เข้ามาปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวแอดเดินดีกว่านะ เดี๋ยวถ้า dash เนี่ยเดี๋ยวตามกันไม่ทันนะครับผมเนี่ยเราเดินมานะครับเราจะเจอประตูแล้วก็เจอไอ้มอนตัวแปลกที่สุด1ตัวเห็นไหมจากตัวอื่นนะครับเนี่ยแปลกที่สุดเลยและเป็นนกนะครับ เราฆ่าตัวนี้ตายเนี่ย ประตูมันจะเปิดนะครับผม นี้แนะนำนิดนึงสำหรับ Battle Mode 2 ของ MS นะครับตอนแรกเนี่ยมันจะปรับอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเวลาคุณมาดูใน Battle Mode 2 เนี่ยซึ่งอย่างเงี้ยมันจะตี3จังหวะครับผมก็คือมันจะตี ดึงโล่ไปตีไปจังหวะหนึ่งแล้วก็ดึงโล่กลับมาตีไปอีกจังหวะหนึ่งแล้วก็หมุนตัวตีอีกจังหวะหนึ่งซึ่งมันช้ามากนะครับเพราะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้คุณปรับเลยแค่จังหวะเดียวนะครับแล้วมันจะตีรัวๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลย นะ แบบนี้มันจะได้ damage มากกว่านะครับผม อ่ะมาต่อกันเรื่องของเราหลังจากที่ประตูเมื่อกี้ เปิดแล้วนะครับเราเดินเข้าไปเราจะเจอกับบอสลิงนะครับเนี่ยบอสลิงตัวนี้ เราตีมันให้ตายนะครับเราตีมันให้ตายนะ ตีมันให้ตายแล้วก็หันมา ทางขวานิดนึงนะครับจะเห็นประตูอยู่แวบๆนะ เดี๋ยวพอเราตีมันตายเนี่ยประตูตรงนั้นจะเปิดเลยนะครับ เห็นไหม ระเบิดไปแล้วนะครับประตูระเบิดไปแล้วเดี๋ยวก็วิ่งมานะครับ วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาปุ๊บตรงนี้นะครับมันให้เราเนี่ยทำการกำจัดมอนคี3ตัวนะครับซึ่ง ขั้นแรกนะครับจะอยู่ตรงนี้1ตัวนะเราต้องตีไปเป็นตัวๆไปนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย ไม่เกิดนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ฆ่าตัวนี้ตัว2ก็ไม่เกิดถ้าเราไม่ฆ่าตัว2ตัว3ก็ไม่เกิดนะครับเราตีสลับกันไปไม่ได้นะ เราก็ตีตัวนี้ก่อน นะครับ โอเคแล้วก็เดินกลับมาที่จุดเดิมนะครับเดี๋ยวแอดจะพยายามแพนกล้องให้มันอยู่ที่เดิมไว้ นะเดี๋ยวงงกันนะครับ อันนี้คือจุดเดิมนะครับเนี่ยจุดเดิมเนี่ยที่อันนี้คือจุดเดิมนะที่เราเข้าประตูมานะครับผม พอเราตีฝั่งนี้เสร็จนะครับเราไปอีกฝั่งหนึ่ง เราไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปฝั่งหนึ่งเราไปให้สุดเลยนะครับ เนี่ย เราไปให้สุดเลย เราเจออีกตัวหนึ่ง เห็นไหม พรามไนท์เนี่ย อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ โอเคหลังจากตีตายนะครับผม ก็เดินกลับมานะเดินกลับมาเพราะว่าตรงนี้มันสุดทางถูกไหมเนี่ย นี่แอดแพนกล้องมาเหมือนเดิมนะ ตรงนี้มันสุดทางถูกไหมเราก็เดินกลับมานะครับ แล้วตรงเนี้ย จะเป็นประตู ทุกคนสังเกตนะครับตรงนี้จะเป็นประตูไปต่อซึ่งเราจะต้องหามอนคีตัวสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างๆประตูเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตีนะครับ เดี๋ยวแอดเอาหน้าแดงลงมาด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวสาธิตวิธีการใช้นิดหน่อย แอดถนัดช่อง3แล้วก็ reflect อยู่ช่องนี้นะครับ shadow อยู่ช่องนี้ โอเค ทีนี้พอตี3ตัวตายไหมประตูที่ปิดเมื่อกี้เปิดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินเข้ามาฝั่งนี้ครับผมจะมี บอสสุดท้ายนะครับที่เป็นตัวนี้ ถ้าเราจะเล่น damage เราเปิดหน้าแดงนะครับเดี๋ยวแอดให้มันตีทีนึง เอาตีดิเพื่อนเดี๋ยวมันจะตายแล้วนะบล็อก เวลาเปิดหน้าแดงเนี่ยพลังป้องกันเราลดลงไปเยอะมากนะครับเพราะนั้นเนี่ย เราจะโดนแรงเห็นไหมแอดโดน600เลยนะแต่ตอนปิดหน้าแดงนะครับแอดจะโดนเบามากนะครับ เห็นไหม89นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาคุณเปิดหน้าแดงเนี่ยให้คุณเปิด Reflect Shield ไว้ด้วยนะครับเนี่ย มันก็จะถึกมากเดี๋ยวให้บอสตี มันบล็อกกับเพื่อนตีอีกทีนึง ตีอีกที เนี่ย มัน buff มันหายไปแล้วนะครับแต่ buff มันหายไปก่อนที่บอสจะตีนะแต่ให้รู้ว่าถึกมากนะครับถึกมากก็พอ นะครับผมประมาณนั้นแล้วกัน พอเราตีตายนะครับเราก็ มาอีกฝั่งหนึ่งจะเจอประตู warp กดเข้าไป ทีนี้นะครับคุยกับตัวนี้ แล้วคุยกับเอเรียวเนล จบนะครับดันซิล แค่นี้ ส่ง quest ได้ เรียบร้อยผ่าน ช่วงแรกเนี่ยไม่แนะนำให้คุณฟาร์ม ดัน ไหนเลยนะครับ ไม่แนะนำให้ฟาร์มดันไหนเลยสักดันหนึ่ง นะครับผมไม่ต้องฟาร์มนะให้เราไล่ quest นะครับผม เราจะไล่ quest ไปจนถึง135นะครับ แล้วก็ quest ไหนที่มันให้ลงดันเนี่ยสมมติแล้วกันนะครับสมมตินะ สมมติว่าแอดรับ quest มา1 quest นะครับซึ่งเป็น quest Battle Style ของ level 100นะครับ Battle Style ของ level 100นะ มันบอกว่าให้แอดเนี่ยไปตี มอนตรงแบบนี้ เรากดว้ามาเนาะมันก็จะพามานะครับ มันบอกให้แอดตีตัวเนี้ย กับมอนที่อยู่ใน dungeon 95เพชรแดงนะครับ ดันนี้นะครับเดี๋ยวแอดไปให้ดูนะ ซึ่งมันอยู่หน้าดันเลยนี่แหละ เนี่ยดันนี้นะครับให้เข้าดันไป เข้าดันไปปุ๊บเราก็คุยภารกิจปกติครับผมแล้วทีเนี้ย มอน quest มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสมมติว่ามอน quest มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราฆ่ามันให้หมดนะครับ พอเราฆ่ามันหมดเนี่ยเรากดออก นะครับผม ซึ่งทีนี้ก็จะมีคำถามประมาณว่าเอ้ยพี่เราไม่ เปลืองเงินเหรออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าไม่เปลืองนะครับผมไม่เปลืองนะครับ ใบดันนี้เนี่ย95เพชรแดงเนี่ยถ้าคุณไปซื้อมาแอดตีให้แพงๆเลย 1M 1M นะ เดี๋ยวคุณดูนะว่าคุณจะได้ อะไรกลับมาบ้างนะครับหลังจากที่คุณผ่าน quest นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวขอไปเก็บอีกมอนอีกตัวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ครบแล้วนะครับ ทีนี้ เราว้าไปครับผมส่ง quest นะส่ง quest นะครับ ได้ใบดันคืน ได้เงินมา M หนึ่ง แต่ว่ายิ่ง quest หลังๆเนี่ยเงินยิ่งเยอะ นะครับผมยิ่ง quest หลังๆเนี่ยเงินนี่แบบ หลัก 5-6M เลย นะครับ เพราะนั้นเนี่ยคือคุณไม่ต้องห่วงเลยว่า เดิน quest ไปแล้วจะไม่มีเงินใช้นะครับผม คุณเดิน quest จบเนี่ยมี 30-40M ได้เลยนะช่วงเลเวล135เนี่ยเพราะนั่นคือคุณไม่ต้องห่วงครับผม ว่าคุณจะไม่มีเงิน นะครับมันมีแน่นอนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงเลเวล85ครับแนะนำนะครับ ให้เรามาทำ quest 85ด้วยครับผม quest 85เนี่ย มันให้เราเนี่ยไปหา item ในดัน85ครับผมแต่เราไม่ต้องหานะถ้าคุณไม่ใช่เซิร์ฟ N นะครับเซิร์ฟ N เนี่ยยังจำเป็นต้องไปหาเพราะว่าของมันแพงมากนะครับแต่เซิร์ฟ T กับเซิร์ฟ L ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปหาเลยนะครับเรามาที่ quest item ครับ mission item นะแล้วก็ที่ type ครับเลื่อนลงมาเป็น นี่ Ring of Mercraft อันนี้นะครับ กดมาปุ๊บ ซื้อมา1วงคุณไม่ต้องเสียดายเงิน 11M นะเว้ย จริงคุณไม่ต้องเสียดายเงิน 11M นะเว้ยเพราะแหวนวงนี้มันคุ้มนะครับ แหวนวงนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นของ quest ครับผมซึ่งพอเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยให้เราไปส่ง quest ที่ NPC ตัวนี้นะครับ ที่ NPC ตัวนี้นะครับคออาชิมิที่เมืองบัดดี้ไอนะครับ ชื่อ quest เนี่ยแอดทำไปละ แอดทำไปละเดี๋ยวแอดหาให้นะครับ ชื่อ quest เนี่ยจะเป็น quest 85เนาะ85 85 85 85มันเป็น quest แหวน85เนาะ อันนี้นะครับเนี่ย เมอร์กาพาวเวอร์เนี่ย เมอร์กาพาวเวอร์เนี่ย อันนี้นะครับ quest อันนี้นะ พอเราส่งไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้แหวนวงนี้มาครับผมเราจะได้แหวนวงเดิมมาแหละแต่ว่ารอบนี้จะมี status มาให้ใส่ครับซึ่งมันจะเพิ่มค่า critical rate ครับผม บวก15เห็นไหมเพิ่ม critical damage บวก1นะครับซึ่งเป็นแหวนที่ดีมากนะ ซึ่งแหวนนี้เนี่ยมันจะอัปเกรดต่อได้ครับอีก2ขั้นนะซึ่ง มันจะเป็นแหวน end game ครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูนะ ว่าแหวน end game ของ ไอจากแหวน85มันจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลบแหวนทิ้งนะเว้ยถ้าลบแหวนทิ้งก็คือลบตัวใหม่ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นแหวนเทมปัสลิงอันนี้นะครับเห็นไหมว่ามีค่าปฏิเสธเจาะเกราะนะครับ ไม่มีแหวนวงไหนที่มีค่าปฏิเสธเจาะเกราะนอกจากเทมปัสลิงแล้วก็ด็อกเตอร์มาเซนนะครับผมก็คือแหวน quest ทั้งสองวงนั่นแหละ เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นแหวนที่ดีมากๆนะครับอย่าลบ ลบปุ๊บลบตัวเล่นใหม่เลยนะ เพราะเท่ากับว่าคุณเสียแหวน end game 1วง นะครับผม คุณเสียแหวน end game ไปเลย1วงนะ ลบตัวก็คือลบเล่นใหม่ถ้าลบแหวนก็คือลบเล่นใหม่ไปด้วยนะครับ ง่ายๆเลยนะ โอเค วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าคลิปค่อนข้างยาวแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ย เราจะมาหลังจากเรา135ครับผมเดี๋ยวเราจะมา ทำเลเวลกันแบบจริงๆจังๆโดยที่ไม่เดิน quest นะครับแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าครับคุณจะได้เห็นความโกงของชิวนะEP นี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าแอร์ใส่ของจากตัวเก่านะครับแต่ EP หน้านะเดี๋ยวจะไม่ใส่ให้ดูนะครับแล้วจะถือแต่ของแจกให้ดู นะครับว่ามันโกงยังไงนะเดี๋ยวคุณได้เห็นแน่นอน โอเคครับ ในวันนี้นะครับ ก็ฝากร้านหน่อยแล้วกันนะครับร้านตีบวกอาวุธบวก15นะครับผมของเซิร์ฟทีนะของเซิร์ฟทีก่อนนะครับผม ราคาตามป้ายที่เห็นเลยนะครับสนใจนะครับ ติดต่อมานะครับที่เพจแอดก็ได้หรือว่าจะติดต่อทางร้านโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมได้ทั้งสองอย่างลิงก์อยู่ใต้คลิป นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือแอดรับปั้นตัวละครนะครับรับปั้นตัวละครนะตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล190เลยทักมา สอบถามราคากันได้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำป้ายไว้เนาะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าถ้าใครกลัวแบบ โดนโกงนะครับโดนโกงโดนแบบโดนบิดอะไรเงี้ยไปซื้อของเขาโดนบิด นะครับหรือว่าไม่รู้จะทำตัวละครยังไงเนี่ย เอาตัวละครมาฝากให้แอดทำได้นะครับผมแอดคิดค่าบริการแค่ ID ละ100เท่านั้น นะครับ คือสมมติว่าคุณฝากบอกว่าพี่ ผมเล่นชิวครับ สมมติว่าเป็นชิวตัวนี้แล้วกันนะ ผมเล่นชิวครับผมเลเวล สมมติว่าเลเวลเรา60แล้วกันมาตรฐานดีนะครับ ผมเล่นชิวครับเวลเรา60นะอยากได้ของใส่ครับผมแต่ว่าผมมีงบ 1,000 พี่ทำให้ได้ไหม ได้นะครับแต่งบ 1,000 เนี่ยถ้าคุณบอกว่าค่าบริการอยู่ในงบ 1,000 เนี่ยมันจะกลายไป900นะ นึกออกไหมนะครับแต่ว่าเอสามารถทำของใส่ให้ได้นะครับตามงบนะ ตามงบจริงๆนะครับผมแล้วไม่ต้องกลัวโดนโกงครับเพราะว่า แอดเป็นคนหาเองนะครับแอดเป็นคนหาของเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด เขาโกงมาแอดก็ต้องรับผิดชอบเนาะไม่ใช่คุณรับผิดชอบนะครับคุณเสีย 1,000 คือจบ นะครับแค่คุณไว้ใจแอดก็พอ นะเดี๋ยว จะมีคลิปของลูกค้ารายแรกที่แอดทำไว้ให้ นะครับแต่ว่าตอนนี้ของเขาเนี่ยยังต้องรอของอีก2ชิ้นนะครับถึงจะเสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ดูกันว่า เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับนะวันนี้ มีเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคน